การพักผ่อนที่ดีคือการได้เดินทางออกท่องเที่ยว เพื่อเจอและค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่เรายังไม่สามารถรับรู้ และมีโอกาสได้สัมผัสกับการเดินทางท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนจะออกเดินทาง และพาเพื่อนๆได้พบกับธรรมชาติที่แสนน่าตื่นตา สำหรับการเดินทางของพวกเราในวันนี้ จะเป็นการเดินทางหนึ่งวัน ว่าพวกเราจะไปไหนกัน นั่นก็คือ One Day Trip ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คืออ่างเก็บน้ำรัชโยธร จังหวัดชลบุรี สิ่งอันดับแรกที่เราต้องตามหานั่นก็คือเจ้าพี่ๆเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะทำการขออนุญาตบินโดรนเก็บภาพมุมสูงกัน ตั้งแต่เราเดินทางเข้ามา เราก็สัมผัสได้ว่าบรรยากาศและภูมิทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำนี้ เต็มไปด้วยความสงบและเย็นสบาย ท่ามกลางวันหยุดและแสงแดด วันนี้จะเป็นยังไง โปรดติดตามไปพร้อมๆกันกับพวกเรานะครับที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยว
ศูนย์อำนวยการอยู่ตรงไหน ศูนย์อำนวยการอยู่ตรงไหน
อ๋อนู่นครับนู่นไปเข้าประตูที่ผ่านมา
ตรงนู้นเหรอ
ครับนู่น
อ๋อครับ
โอเคครับ
ครับผม
อ่ะ เออ
เขาเปิดแล้วยังได้เลยเขาทำงานกัน
อ๋อวันนี้มันหยุดแล้ว
ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานเปล่าเนี่ย
ปก เออพวกนี้ปกติไอ้นี้เป็นเขตอุทยานไหมครับ หรือว่า หรือว่าเป็นเขตธรรมอ่า
ก็เป็นเขตของอ่างนี่แหละ
อ๋อ โอเค เพราะว่าถ้าเป็นอุทยานมันบินโดรนมันจะ ข้อกำหนดมันเยอะ แต่ถ้าบินแบบเป็นสาธารณะแบบเนี้ยเรายังขอกับขอกับอะไรได้
ต้องเข้าไปขอ
ครับ
ลองลองเข้าไปดู
ได้ครับครับ
ครับผม
สนใจยังวะล่ะ
บัว ถ่ายรูปพอได้อยู่ ไป
น่าจะได้อยู่มันบ่เป็นเขตอุทยาน
เดี๋ยวค่อยไปหาดเดี๋ยวค่อยไปหาดมีหาดอยู่
หาดเลยพาไปเนาะ ถ้าบินได้เนี่ยไปทั้งบินทั้งหาดพ่อมา
หาด
โอ้ยรถหนักอย่างเงี้ยอีกเลยเนาะ บินเข้าไปพูดเลยบินอะเข้าไปบินที่พูดก็ได้
แม่เขาลงไปพูด
เออ ตอนนี้เราไปติดต่อขออนุญาตบินโดรนกันก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ขี่มอเตอร์ไซค์เลยไปซ้ำบินโดรนแล้วเดี๋ยวมันพูดอ่ะ โอ้โห เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
ตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรนะครับนี่
อยู่จังอยู่แถวไหนอ่ะ
อ่านี่อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์ อ่าอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำที่ใหญ่มากนะตอนนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ นะครับมากับทีมงานช่วงนี้
ไม่มีคนมีแต่หมา
ครับ อันนั้นนักบินนักบิน
บินในตำนาน
ช่วงเช้านี้ไม่ค่อยมีคนครับช่วงนี้ กำลังดี จะมีช่วงเย็นๆครับช่วงนี้ คนจะเยอะมากในช่วงเย็น
ครับสถานีต่อไปที่เราจะเดินทางไปนั่นก็คือ ไร่สวนเย็นเซอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง เส้นทางการเดินทางของพวกเราในวันนี้ ตอนนี้ก็เดินทางเข้าสู่ ช่วงเที่ยงกันแล้วพวกเรายังไม่ได้ กินอะไรกันเลยแต่ไม่เป็นไรสำหรับพวกเรา เพราะว่าพวกเรา ชอบการเดินทาง สำหรับการเดินทางในแต่ละช่วง ถ้าพวกเราเจอสถานที่ท่องเที่ยวแห่งไหนที่น่าท่องเที่ยว เราพวกเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศถ่ายรูปบ้างภาพมุมสูงบ้างเพื่อ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ น้ำตกแล้วแต่น้ำตก ไม่มีน้ำตก บริเวณป่ายังอุดมสมบูรณ์
ดีแม่พวกนี้เขาจะไง
ดีอยู่ด้วยอย่างเงี้ย
เย็นแหละ
เสียงยังวะ บรรยากาศเงียบมาก
อยู่คนเดียว แล้วผมต้องย่างขึ้นทางหน่อยๆไปเข็ดไปเข็ดนึงสันนะ
อืม
อีกประมาณสองร้อยเมตรสันวะ เดี๋ยวเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาไผมาบ่น้อ คือบ่มีผู้ใดมาวะ ผมก็ตัดสินใจครับมาฮอดย่างขึ้นไปย่างไป
ตอนนี้ทีมงานก็เข้ามาในเขตวัดไม่รู้อยู่แถวอำเภอบ่อทอง นะครับจังหวัดชลบุรี
ใช่ ทางไปน้ำตก
ทางไปน้ำตกแต่ตอนนี้ก็เป็นฤดูที่น้ำตกไม่มีนะครับเป็นฤดูร้อน
ไม่แน่ใจ
บรรยากาศร่มรื่นนะ ใบไม้ตอนฤดูใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ
เอามันเบิ่งเต็มจองเลยวะ ปึ๊บอ๋อมันบ่ได้หันภาพ อืม ปั๊บ
สุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชม ไม้แต่ละต้นไม้แต่ละที่ที่ต้นไม้ใหญ่
slow motion มันได้แค่อันเดียวว่ะ เดี๋ยวไป slow motion เอาดีกว่าวะ เรือยาว
ดาบ
เฮ้ยจ้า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  ร้านปิด
ไปละพี่ มอมอไซค์ ไป
ไป
เออ
พี่ขึ้นไปเลย
ตอนนี้เราก็ถึง ไร่อะไรนะไร่เย็น
สวนเย็นเซ
ไร่เย็นซี เปิดไหมวะ เออมีคนอยู่ โอ้ ถึงเลย บรรยากาศโคตรร้อนเลยครับ หรือไหน แล้วกาแฟอยู่ไหน ร้านเย็นชานะครับเราถึงที่จังหวัด ระยองนะอำเภอเขาชะเมา อำเภอหรือตำบลนี่แหละจำไม่ผิด นะครับบรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับ ร้อนครับร้อน ใช่
หมดถ่ายรูปเหรอ
นี่ไงแต่ประเด็นมัน มองกาแฟครับมองกาแฟ ประเด็นมันหาร้านกาแฟก่อน แต่ตอนนี้เราเดินไปหาร้านกาแฟก่อนนี่กาแฟ อันนี้เป็นจุดสูงสุดนะไม่ร้าน ร้านกาแฟไม่น่ามี ฮะ ถึงแล้วร้านกาแฟ กินกาแฟแล้วก็ ดูพระพุทธเจ้า วันนี้ร้านเปิด
ที่เขามาที่เขามาปุ๊บว่าเอ้า ใช่ไหมเนาะเขาขี่รถรถวนเหล่นตัวไหนบ้างเนี่ยนะ ขี่รถวนขึ้นเขาตัวน่ะ
อืม
อืมว่าจอดจะขึ้นไปขึ้นถึง
บรรยากาศร้านรีวิวหน่อยดิ
สวัสดีครับ
โอเคไหมเนี่ย บรรยากาศร้านเป็นไง
อันนี้เราก็อยู่ที่สวนเย็นเซ Garden and House
ไหน
ที่นี่จัดแคมปิ้งด้วยนะครับที่นี่ มีแคมปิ้งมีร้านแคมปิ้งด้วยนะที่นี่ อันนี้มีอาหาร เครื่องดื่มคาเฟ่ขายปกติ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเราพากันไปชมอีกทีหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้ขอพัก กินกาแฟกันก่อน
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วรู้สึกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ
ร้อนมาก เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศภาพมุมสูง นะครับของสวนนี้ สวนอะไรนะร้านอะไร
สวนเย็นเซครับ
สวนเย็นเซอยู่อำเภอ
อยู่เขาชะเมาครับ
เขา ชะเมา จังหวัดระยอง
ระยอง ช่วงนี้ขอพักก่อน
ถ้าเป็นฤดูถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ย น่าจะสวยนะ
ฤดูฝนจะเขียวฤดูหนาวก็จะออก
เขียว เป็นจะเป็นสวนไร่ทุเรียนมากกว่า
นั่นหน่อย ใช่
ตอนเช้าก็จะเย็น ตอนสายมาก็ร้อนอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ตอนเช้าก็อาจจะเย็นๆหน่อยครับ ตอนสวยๆก็ ร้อนครับผม
บ่มีมึกเอฟบ่ได้ถ่ายให้ซุมเฮาเลยวะ เอฟบ่ได้ถ่ายให้เฮาเลยวะ
แต่อยู่ อ๋อคืออะไรวะ
ได้อยู่เท่ากับไม่ได้
ว่ามันห่อนวะ
อย่างร้อน เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ
ไปหากินข้าวครับช่วงนี้
เก็บภาพบรรยากาศไปหากินข้าวครับบ่ายสอง <laughs> ตอนนี้บ่ายสองแล้วบ่ายสอง จะครึ่งแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเลยตั้งแต่เช้าเช้ากินหมูปิ้ง ไป
ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อ
แมน ไงตลาดนัดเครื่องบิน
ถ้าไม่มีเครื่องบินก็คือไม่ใช่ตลาดนัดเครื่องบินนะฮะ
ไม่ใช่ตลาด มีแต่เครื่องบินห้าง เรามาดูเครื่องบินห้าง ตลาดนัดมีทุกวันศุกร์กับวันเสาร์เหรอ
ใช่ตลาดนัดมีวันศุกร์กับวันเสาร์ ใครจะมาก็มาได้นะ ตลาดที่นี่ใหญ่
อย่างใหญ่เลยครับติดถนน แถวอำเภอนิคมพัฒนาครับลอง search เข้ามาดูได้นะครับคาเฟ่เครื่องบิน หรือจะ พิมพ์คำว่าตลาดนัดเครื่องบินก็ได้ครับ เครื่องบินอำเภอนิคมพัฒนา ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับน่าจะเปิดมันน่าจะเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ ก็บวกกับตลาดด้วย ใครลองเข้ามาดูครับทริปการเดินทางของเราวันนี้ตอนนี้ก็ เอ่อสิบหกนาฬิกา สี่สิบห้ากับสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับวันนี้ทั้งวันเลยนะครับเหนื่อย ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับแต่ใจรักนะครับวันนี้วันหยุดนะครับไม่ได้ทำงาน นะฮะ ทีมงาน อ่าทีมงานเราก็ เดินสายมาทั้งวันแล้ว นะนี่อาจารย์เอฟ จ้า อ่าหายตัว ไป
เอาถ่ายรูปแล้วเขาอ่ะ
ได้แล้ว
ไม่เห็นเครื่องบินหรอก
ไปปะขึ้นไปปะ
ไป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 
ไป ตอนนี้แล้วครับเราขึ้นเราขึ้นเครื่องนะฮะเรามาสถานที่แถวอะไรนะ ขึ้นข้างบนไหม
แต่เครื่องเหรอ
ปะ
อันนี้จะพอพนักงาน
ไหนอ๋อเฉพาะผู้มีบัตรอ่านี่นะมีบัตรนะครับเราจะขึ้นเครื่อง อยู่ เครื่องบินเครื่องบินคาเฟ่เนาะคาเฟ่เครื่องบินอยู่อยู่อ่าอำเภอ
อยู่ แอร์ไดมอนด์
อำเภออะไรนะ อำเภอไอ้นิคมพัฒนานะครับเครื่องบินเนี่ยใครมาเที่ยวมาเนี่ยก็ซื้อตั๋วร้อยสี่สิบบาทจะได้เครื่องดื่มอยู่หนึ่งแก้วนะครับ
นิคมพัฒนา
ฮะได้เครื่องดื่มอยู่หนึ่งแก้วนะเอาเข้าข้างใน
ครับ
บรรยากาศตอนเช้า
โคตรคือ
ไปเราลงข้างล่างไหม อันนี้มีสองสั้นเหรอ เดี๋ยวไหม คาเฟ่เครื่องบินนะครับมีเครื่องบินอ่าลำใหญ่อยู่สองลำ อ่า ย้อนแสงนิดนึง นะ อันนี้น่าจะเป็น ตอนเย็นวันศุกร์หรือวันเสาร์นี่แหละ วัน ตลาดนัดมีเมื่อไหร่นะ
ศุกร์เสาร์
ตลาดนัดมีศุกร์เสาร์อยู่อำเภอนิคมพัฒนานะครับใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาดูมาชมคาเฟ่ได้ บัตรขึ้นอ่าขึ้นอ่าคาเฟ่ก็ร้อยสี่สิบบาทนะเครื่องซื้อบัตรขึ้นนะได้เครื่องดื่ม หนึ่งแก้วเลือกเอาเลยนะครับ สำหรับการเดินทางในวันนี้ ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของบ่าวโม่งล่ะเบ๋อด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าบ่าวโม่งจะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวไหนนั้น อย่าลืมกดติดตาม และรอชมด้วยนะครับขอบคุณครับ